สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับ วิชาดนตรีของครูสำหรับนักเรียนชั้นป .4 เนี่ยเราจะมาเรียน เรื่องอะไรไปดูกันครับ เรื่องที่เราจะเรียนนะครับ วันนี้ การจำแนกประเภทเครื่องดนตรีต่างๆ แบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภทครับ 4 ประเภทได้แก่ ดีด สี ตี เป่านะครับ ดีดสีตีเป่าเนี่ยคืออะไร คือวิธีการที่ทำให้เครื่องดนตรีชนิดนั้นเนี่ยมีเสียงเกิดขึ้นมา ดีดเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะเป็นเครื่องดนตรีที่ ใช้นิ้วดีดหรือใช้อุปกรณ์บางอย่างของเขาเนี่ยดีดเพื่อทำให้เกิดเสียงขึ้นมา สีที่ว่านี้ไม่ได้หมายความว่า สีชอล์กสีแดงน้ำเงินม่วงอะไรไม่ใช่นะครับ สีคือการนำมาถูกันการมาเสียดสี จนทำให้เกิดเสียง นะครับ ประเภทที่ 3 ประเภทเครื่องตี เครื่องตีเนี่ย ในความหมายของเครื่องตีคือการนำมากระทบกันเอามาโดนกันเอามาตีทำให้เกิดเสียง เครื่องตีเนี่ยมีมาก นะครับทั้งดนตรีไทยทั้งดนตรีสากลนะครับ เด็กๆเนี่ยชอบเล่นอะไร ชอบตีอะไรลูกชอบตีกลอง เพราะอะไรมันมีเสียงดังทำให้สนุกสนาน แล้วประเภทสุดท้ายคือเครื่องเป่า เครื่องเป่าเนี่ย มีเสียงจากการใช้ลม นะเขาบอกว่าเป่า ลมก็คือลมของเราเนี่ยของเราที่เป่าออกไปนะครับ เข้าไปสู่ที่เครื่องมือ แล้วทำให้เกิดเสียงออกมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ทุกวันนี้ครูยกตัวอย่าง มาเป็นบางชิ้นให้นักเรียนดูนะครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าเครื่องประเภทดีดสีตีเป่าเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไปดูกันไป ประเภทแรก ประเภทดีด นักเรียนเห็นชิ้นใหญ่ๆอันนี้ไหมสีส้มๆเนี่ย ชิ้นใหญ่สีส้มๆเนี่ยเขาเรียกว่าฮาร์ป เป็นเครื่องดนตรีโบราณ เวลาเขาดีดเดี๋ยวครูว่างๆครูจะเอาคลิปให้ดูนะครับเอาไว้สัปดาห์หน้า จะใช้นิ้วเนี่ยค่อยๆดีดสายนะครับทำให้เกิดเสียงมีเสียงที่มีความไพเราะมาก นะครับ ปัจจุบันหาคนเล่นได้ยาก ส่วนอันบนนะครับเรียกว่าแอคคอร์เดียน ก็คือใช้นิ้วเนี่ยแหละดีดเขาก็กดลงไปนะครับแล้วก็ ใช้ทำไมครับใช้มือทั้งสองข้างแขนทั้งสองข้างเนี่ยคอยบังคับทำให้เสียงที่มันเป็นเหมือนกระพุ้งลมดันลมออกมาทำให้เกิดเสียง ตัวนี้เขาเรียกแอคคอร์เดียนส่วนตัวนี้นะครับเขาเรียกว่ากีตาร์นะกีตาร์ที่นักเรียนเห็นกันทั่วไปเนี่ยที่นิยมเล่นกันในหมู่วัยรุ่น นะครับ อันนี้คือเครื่องประเภทดีดจะสังเกตได้ว่า เครื่องประเภทเหล่านี้เนี่ย นะครับ บางอย่างมันจำเป็นต้องมีอะไรครับสาย ที่ดีดลงไปบนสายนะครับยกเว้นแอคคอร์เดียนนะครับเขาเรียกว่าเครื่องลิ่มนิ้วนะครับเอาไว้กดเพื่อทำให้มันเกิดเสียงขึ้นมานะครับอ่ะถัดไปนะครับ นี่คือเครื่องประเภทอะไร นี่เขาเรียกว่าอะไรดีกว่า ไวโอลีน เครื่องไวโอลีนเนี่ยเป็นเครื่องประเภทเครื่องสี นะครับเอาส่วนที่เขาเรียกว่าตัวโบหรือว่าคันชักมันเนี่ยสีทำให้เกิดเสียงนะครับ ทำให้เกิดเสียง สามารถทำให้เสียงสั้นเสียงยาวนั่นก็แล้วแต่ว่าเราถ้าเราสีแล้วเราหยุด เสียงก็จะหยุดตาม นะครับมีความไพเราะเป็นเครื่องดนตรีในวงดนตรีคลาสสิกนะครับ ไวโอลีนนั่นเอง อีกเครื่องหนึ่ง อันนี้หน้าตาคล้ายๆไวโอลีนเลยแต่ต่างกันตรงไหน ต่างกันที่คนเล่นเนี่ย ต้องนั่งเล่นยืนเล่นไม่ได้ นะครับต้องนั่งเล่นนั่งเก้าอี้นะครับจะใหญ่แล้วก็ถ้าไวโอลีนเนี่ยเขาจะเอาแบกขึ้นมาบนบ่าใช่ไหมแต่อันเนี้ยทำไม แบกขึ้นบ่าไม่ได้ต้อง มีตรงจุดหนึ่งที่จิ้มลงไปบนพื้นแล้วก็พิงไว้กับขาแล้วก็ใช้คันชักหรือโบเนี่ยสีทำให้เกิดเสียง เครื่องดนตรีชิ้นนี้คือเชลโลนะครับจำไว้นะอันเล็กคือไวโอลีนส่วนอันใหญ่เนี่ยอันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเชลโล อ่ะถัดไปเรามาดู โอ้โห อันนี้คือไม่นั่งเก้าอี้เลยนี่คือทำไมครับยืนเลย ชิ้นใหญ่มาก เครื่องดนตรีชิ้นนี้ มีชื่อว่าดับเบิลเบสนะครับเป็นเครื่องดนตรีในวงดนตรีคลาสสิกให้หน้าที่ของเขาเนี่ยคือให้หน้าที่ในย่านเสียงในช่วงของเสียงต่ำ นะครับใช้ดีดก็ได้ ใช้สีก็ได้ แต่เขาก็รวมอยู่ในเครื่องประเภทเครื่องสีเพราะมันจะมีคันชักหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโบเนี่ยแหละนะครับ หน้าตารูปร่างเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ขยายภาพดูเราจะเห็นเลยว่ามันจะคล้ายๆกับอะไรลูกคล้ายๆกับไวโอลินกับเชลโล นะครับที่ให้ดูตั้งแต่2เครื่องแรกแต่มีขนาดใหญ่ผู้เล่นต้องยืนเห็นปะเขาต้องยืนเล่นเลย เรามาดูต่อ นี่มีชื่อว่าดับเบิลเบสต่อไป เครื่องอะไรอันนี้เครื่องอะไรประกอบชุดกันแล้วเครื่องอะไรเครื่องตี นี่คืออะไรครับ กลองนั่นเอง นักเรียนเนี่ยจะรู้จักเครื่องดนตรีชนิดนี้ได้ดีเลยเห็นตามหูวงดนตรีฮิตๆต่างๆเลยเครื่องตีเนี่ยมีหลายอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องตีของดนตรีสากลคล้ายๆกับอะไรลูก เหมือนระนาดเลยเนาะ ใช่อันนี้เขาเรียกว่า ไซโลโฟน นะครับ คนไทยสมัยก่อนเรียกว่าระนาดฝรั่ง นะครับ ทำจากไม้ ไซโลโฟนนะเสียงมันเหมือนระนาดเราเลยแต่สามารถตีได้หลายคนนะครับจับของเราเนี่ยจะจับไม้สองข้างฮะ ข้างละหนึ่งอันแต่ของเขาเนี่ยจับกี่อันก็ได้โอ้โหนี่ดูเขาในภาพเนี่ยเขาจับมือหนึ่งสองไม้เท่ากับเขาตีลงไปครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้ามีสี่ไม้มันจะเกิดเสียงขึ้นสี่เสียง นะครับ นี่คือไซโลโฟน ทีนี้ นอกจากเครื่องตีประเภทไซโลโฟนยังมีเครื่องดนตรีที่เรารู้จักอีกนี่คืออะไร กลองอะไรลูก กลอง แต๊ก จริงๆแล้วกลองแต๊กเนี่ยนะมันชื่อว่ากลอง snare กลอง snare เนี่ยมีเสียงตะแดกแต๊กตึงแต๊กในวงดุริยางค์เราเนี่ยนะครับนี่เนี่ยพี่เขาจบไปแล้ว เรามาดูกลองแต๊กเนี่ย เป็นเครื่องตีไหมตีสิมันมีไม้เอาไว้ตีนะครับถ้าเป็นกลองเนี่ยนะเครื่องที่เป็นกลองเนี่ย จะเป็นเครื่องตีทั้งหมดนะครับ ต่อไป เครื่องประเภท อีกอันหนึ่งเครื่องเป่าใช้อะไรเป่าลูกใช้ลมเรามาดูครับภาพแรกคือทรัมเป็ต นะครับอันที่สองคือ French horn และอันที่สามแซกโซโฟน เรามาดูทรัมเป็ตก่อนทรัมเป็ตเนี่ย เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแตรรู้จักแตรไหมความหมายของแตรก็คือ วัตถุที่มันมีปาก บานออกเขาเรียกว่าแตรแตรรถยนต์ นะอันเนี้ยเขาเรียกว่า แตร ชื่อเป็นทางการของเขาคือทรัมเป็ต ส่วนข้างบนเขาเรียก French horn เนี่ยตัว French horn เนี่ยนะ ก็เหมือนแตรแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้ายืดท่อที่เขาม้วนๆเนี่ยออกมายาวเป็น10 เมตรเลย นะครับ อีกเครื่องหนึ่งคือเครื่องเป่าลมไม้คือแซกโซโฟน นะครับให้เสียงที่มีความไพเราะ นะครับ ฟังดูเคลิ้มๆนุ่มละมุนเลยแซกโซโฟน อ่านดูต่อไป สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับวันนี้คือ อย่าลืมทำใบงานด้วย ครูมีใบงานให้เรามาดูตัวอย่างใบงานของเรา ในใบงานนะครับจะมี เครื่องดนตรี แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยบอกว่าเครื่องดนตรีประเภทนี้ มีชื่อว่าอะไร นะครับแล้ว มันเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไร นึกออกไหมชื่อคือชื่อของเครื่องดนตรีนะ ส่วนประเภทเนี่ย ด้านบนใบงานมันมีเขียนไว้ว่าดีดสีตีเป่านักเรียนก็เติมลงไปถ้านักเรียนคิดว่าดูอย่างภาพแรกภาพแรกเนี่ยคือฮาร์ป นะครับนี่คิดว่าฮาร์ปเนี่ย เป็นเครื่องอะไรเครื่องดีดสีตีเป่า ง่ายนะ นักเรียนลองไปทำดูนะครับแล้วอย่าลืมส่งใบงานครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับโชคดีครับเจอกัน ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ